กลับมาถึงที่พักโดยสวัสดิภาพ คืนนี้เรามานอนกันที่ Timing House เนื่องด้วย Sun Moon Lake ไม่ใช่เป้าหมายหลัก เป็นเพียงจุดแวะพักของเรา จึงไม่จำเป็นต้องเลือกที่พักที่ติดกับทะเลสาบ เพื่อ save cost แต่ถึงอย่างนั้นเรากลับรู้สึกว่าที่นี่สะดวกสบายมากเลยทีเดียว
ว่าไงทำอะไร เดเนี่ย เห็นไหมน่ารักไหม น่ารักนะ
พาทัวร์ห้องน้ำอาบน้ำยังไงไม่ให้โป๊ะ
โอ้ย ผมชี้ ถึงห้องแล้ว สวยอย่างที่ อย่างที่คาดหวังไว้ <laughs> สวยมากอะ ไม่ใช่คนนี้นะ นี่ข้างหลัง
คือมันมีอันนี้ด้วย โอ๊ยทำไมเลนมันไม่สะอาดเนี่ย
อ้าว เปลี่ยนสีเลย คือมันมีนี่โตโตโร่ นี่ ห้องไม่มีหน้าต่าง แต่ว่าเหตุผลที่เลือกคือมันมีอันนี้ นี่ โตโตโร่ เอ๊ะ โตโตโร่ ห้องน่ารักมากเลย ได้นอนสักทีนะ เฮ้ย มันเข้าไปทำอะไรเนี่ย ทะลุได้ อย่าไปทำของเขาพังนะเว้ย น้องอะไรอ่ะ มันคือน้องอะไรอ่ะ อย่าไปทำของเขาพัง มันพกปลาวานมาด้วย กี่ตัวนะ สี่ตัว เออ ออกมาได้แล้ว แล้วก็ลืมทิ้งไว้ที่นี่แหละ เออ ลืมทิ้งไว้ ไม่ลืมไว้หน้ารถก็ลืมทิ้งไว้ที่นี่แหละ ไม่ได้กลับประเทศไทยหรอกไอ้สี่ตัวเนี้ย <laughs> ออกมาอย่าไปทำของเขาพัง อาบ <laughs> แล้วเวลาเราอาบน้ำก็คือห้ามเพื่อนเดินมาตรงนี้หรือเปล่า เวลาเราอาบน้ำคือห้ามเพื่อนเดินมาตรงจุดนี้ เออ ถ้ามากับเพื่อนก็บอกมันว่านอนอยู่บนเตียง แกนอนอยู่บนเตียง ห้ามขยับเลยตอนที่อาบน้ำ แกห้ามเดินมาทางนี้ ได้ไหม ว้าว มากับมัน
มากระดอง นี่ฮะ
ไม่ได้คนเดียวด้วยนะ โยนมาสิ มาสองคน
ได้สองอัน คนละอัน ใช้ไม่ถูกเลยเพราะไม่รู้ว่าจะไปใช้อะไรนอกจากเซเว่นวันนี้เข้าเซเว่นก็จะหมดแล้วมั้ง <laughs> ใช้ซื้ออะไรดีล่ะ ได้มาสองอันแต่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 
เขาได้กันทุกคนเหรอ ขี้อวด ได้มาสองอัน
ช่วยแนะนำทีว่าควรเอาไปใช้กับอะไร ความจริงอยากเอาไว้จ่ายค่าที่จอดรถมากเลย จอดทุกที่ จ่ายค่าจอดรถทุกที่ <laughs> ไม่มีฟรีเลย